อ้าว รู้เรียบร้อยทีนี้ Now scan the reading on your book, in your book. อ่านเรื่องแบบสแกนคืออ่านผ่านสายตา แล้วก็หาคำตอบเฉพาะข้อ Number one, are found in California. Are found in California นะ ไม่ต้องจดเนื้อหานะคะ หาให้เจอว่าอะไร are found in California สแกนคืออ่านอย่างรวดเร็ว สแกนคือกลาดสายตาดู ไม่ต้องอ่านละเอียด หาให้เจอครูง่ายๆนะคะ ใครเจอแล้วบอกครูเลยค่ะ มีสาวๆเจอแล้วนะคะ ผู้ชายนั่งเงียบนะอยู่ครูจะเรียกผู้ชายข้อสอง ผู้หญิงบอกว่าอะไรคะข้อหนึ่งตอบดังๆผู้หญิง Giant ซีอะไรคะ sequoia sequoia giant sequoias ต้นไม้ sequoia ยักษ์เนี่ยถูกค้นพบในประเทศแคลิฟอร์เนีย ถูกต้องนะคะผู้หญิง ทีนี้ผู้ชายบ้าง A single sequoia can be heavier than the cars อ้าว หาให้เจอ เขาเปรียบเทียบแล้ว ต้นไม้เดียวๆต้นหนึ่งนะคะหนักกว่ารถยนต์กี่คันดูซิว่าใครจะชนะมากกว่ากัน ห้าร้อยไม่มีค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะอ่าสแกนไวเหมือนกันนะดูคำตอบว่าถูกหรือเปล่า ห้าร้อยไหมคะอันนี้จูงใจนักเรียนเรียนนะ อ่านแบบโอ้ผ่านๆตอบได้ดีใจนะห้องสามดีใจ ถูกไหมคะ ถูกต้องเก่งมาก Number three is the tallest living sequoia is the tallest living sequoia เป็นต้น sequoia ที่ยังมีชีวิตอยู่สูงที่สุดอย่างรวดเร็วเลย ชื่อว่าอะไรหาชื่อเอากลาดสายตานะคะ หาชี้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 ไป นักเรียนปลายทางทำด้วยนะคะ ไม่ต้องลอกโจทย์แต่เพียงแต่ว่าเออดูว่ามันคืออะไร อ้าวใครได้ระหว่างผู้หญิงผู้ชายใครได้ตอบให้ครูได้ยิน อ้าวมีคนตอบถูกนะคะ The อะไรคะ General Sherman อ่า Sherman ของเธอนั่นแหละถูกต้องนะผู้ชายได้หนึ่งแล้วนะคะผู้หญิงได้สามคะแนนแล้วนะเมื่อกี้ได้หนึ่งเท่ากันข้อสองห้าร้อยคันนะคะข้อสามนี่ผู้หญิงก็นำหน้าไปแล้วนะ The General Sherman is the tallest living sequoia ต้นเชอร์แมนแต่มีชื่อเฉพาะว่า The General Sherman เป็นต้นที่ สูงที่สุดนะคะเป็นต้นที่สูงที่สุด ทำอีกสัก สามข้อกันแล้วกันนะมีหกข้อผู้ชายตามไม่ทัน Number four is two hundred seventy-four point nine feet tall สูง สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเก้า ฟุต อ้าว เขาบอกว่าสูงเท่านี้อะไรมันสูงเท่านี้มีคนตอบถูกด้วยเมื่อตะกี้นี้คุณได้ยินเสียงผู้ชายอยู่ อ่าพร้อมกันนะคะทั้งหญิงและชายตอบว่า The General Sherman มันนะเอาไปคนละหนึ่งคะแนนนะคะเป็นสี่ต่อสองแล้วนะคะ The General Sherman ต้น General Sherman เนี่ยสูง สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเก้า นะคะ ฟุตนะคะ Number five is fifty-two thousand five hundred cubic feet อะไรที่มันมีปริมาตรเท่านี้หาให้เจอ อ้าวใครตาเร็วได้ก่อนนะคะ อ้าวหาให้เจอสแกนสแกนเนื้อเรื่องให้เจอ อ้าว อะไร อะไรมีปริมาตรเท่านี้ ไม่ได้ถามปริมาณนะมีปริมาตรเท่านี้ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยลูกบาศก์ฟุต อะไร อะไร นักเรียนหญิงยังไม่ได้นักเรียนชายเร็วเข้า อะไร อะไรมีปริมาตรเท่านี้ เอาใช่ตอบมาเลยค่ะอย่าใช่ในใจ เออมีใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงแล้วนักเรียนหญิงใกล้เคียงแล้วนะคะ อะไรอะไร volume ปริมาตรของอะไร อะไร volume ถูกแล้วนะคะ ข้างหน้า it แทนอะไรบอกด้วย it แทนอะไรดูข้างหน้าอีก อ่า wood อะไร wood อ่าใกล้เคียงแล้วผู้หญิงเร็ว It มันแทนอะไร หาให้เจอ It มาแทนนะอะไรที่เรากล่าวถึงในเรื่องนี้ ต้นอะไรเอาอย่างนี้ดีกว่าใบแล้วต้นอะไร อ้าวไม่มีใครตอบได้ครูเฉลยนะคะ It แทนอะไร The General Sherman's volume ปริมาตรของต้นไม้ที่สูงที่สุดนี่แหละมีปริมาตรเท่านี้ Number six ข้อสุดท้าย lives longer than other kinds of sequoias มีชีวิตอยู่ยาวนานกว่าต้นซิกอยชนิดอื่นๆอ้าวแปลให้เรียบร้อยแล้วเติมลงมา ต้นอะไรเอ่ย นะต้นอะไรเอ่ย เจอหรือยัง มีด้วยในหนังสือมีเหมือนทุกนี้ทุกประการเลยค่ะ อ้าวนักเรียนหญิงไปได้อีกหนึ่งคะแนนแล้วเพราะนักเรียนหญิงตอบว่า The Giant Sequoia เป็นต้นไม้ยักษ์นี่นะคะจะมีอายุมากกว่าต้นซิกอยเออร์ชนิดพันธุ์อื่นๆอีกนะคะ อ้าวสรุปแล้วผู้ชายยังอยู่ตามหลังผู้หญิงนะคะนั้นต้องไปปรับปรุงผู้หญิงเขาไปไปโรดแล้วนะคะไปนำอ้าวพอรู้เรื่องบ้างใช่ไหมว่าต้นอะไรใหญ่ที่สุดต้นอะไรสูงที่สุดมีปริมาตรเท่าไหร่นะมีความสูงเท่าไหร่ไปดูเนื้อเรื่องกัน